คือมันก็จะมีต้นทุน มันก็จะมีต้นทุนในการอัดฟางข้าวแน่ ถ้าให้กินทุกมื้อ ในช่วงที่ฟางข้าวแพง ก้อนละเป็น 40 บาทจั่งซี้ค่ะ เดือนหนึ่งก็ปาไปแล้ว 1,200 อันนี้คือเฉพาะต้นทุนค่าฟางข้าวให้งัว มันก็จะแพงไปอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคน กะมื้อนี้คือเก่าค่ะ คือช่วงเย็น เอาข้าวให้งัวกินเนาะค่ะ อันนี้คือตัดข้าวมาให้มันกิน ตอนแลง ช่วงนี้ก็กินข้าวทุกมื้อเลยค่ะพี่น้อง หญ้าตัดเจ้าของก็สิได้กินแน่เป็นบางมื้อเนาะค่ะ นี่ ช่วงเย็นก็สิเอาให้แบบนี้ละค่ะ ให้ไว้หลายเติบ พอดีว่าถ้าสมมุติว่ามื้อใดเฮาเอาให้มันกินดูๆ เนี่ย มันสิบ่ค่อยกินเด้ค่ะ การที่เอาข้าวให้งัวกินแบบนี้เนี่ยค่ะ บางคอกสังเกตเลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคอกที่เฮาเลี้ยงหญ้าเขาดีๆ แน่เนี่ยค่ะ เวลาเอาข้าวให้งัวกินแบบนี้มันสิบ่กิน มันมีเทคนิคเนาะค่ะ ก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยค่ะ เฮาเอาฟางข้าวให้กินเลยค่ะ ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนบ่ายเนี่ยค่ะ เฮาเอาแต่ฟางข้าวให้เขากิน แล้วก็ตอนแลงพี่น้องค่อยเอามาให้กินแบบนี้เนาะค่ะ รับรองกินดีกินเกลี้ยงเบิดเลยค่ะ นี่ อันนี้ผู้เลี้ยงเพิ่นว่าเพิ่นดัดเส้นงัวเนาะค่ะ มันบ่อยากกินดีหลายปานนั้นค่ะ ก็คือบ่เอาให้กินเลย มื้อนี้คือมีแต่ข้าวตัดแบบนี้ค่ะ นี่ มีแต่ข้าวตัด ผู้เลี้ยงเพิ่นว่าดัดเส้นก่อน มันบ่กินดีหลาย ลาวก็เลยบ่เอาให้กินค่ะ แต่เช้าฮอดเที่ยงเอาไว้แต่ฟางข้าว รองไว้แค่ฟางข้าวเนาะค่ะ เอาฟางข้าวรองไว้ให้เบิดมื้อเลยค่ะ ก้อนเดียว ปรากฏว่ามาคอกยามแลงพี่น้อง แปนเลยเนี่ยค่ะ แปนเลยเนาะค่ะ เฮาก็ทำความสะอาด ล้างหญ้าให้เขานิดนึง แล้วก็เอาหญ้าให้กินแบบนี้นี่พี่น้องเบิ่ง เจอค่ะ นี่เจอดัดเส้น เจอผู้เลี้ยงดัดเส้นแล้วนะคะ เพิ่นว่า นี่ค่ะ เบิ่งมาเดี๋ยวเบิ่งมันกิน แต่ว่ามันก็แล้วแต่คอกนำเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าคอกใดหญ้าเขาหลาย ผู้เลี้ยงหาให้ได้จั่งซี้ค่ะ เขาก็สิบ่ค่อยกินหญ้าแบบนี้ แต่ว่าคอกนี้สิอึดหญ้าค่ะ ช่วงหลังๆ เนาะค่ะ คุณยายเพิ่นว่า คนเริ่มปลูกหญ้าหลาย เลี้ยงงัวหลาย บัดนี้ก็ปลูกหญ้าหลาย บัดนี้ก็ขายหญ้ากันเด้พ่อแม่พี่น้อง ขายหญ้ากัน ห่าลางคนเริ่มขังคอก เอาหญ้าให้งัวบ่ไหวจั่งซี้ค่ะ ก็ซื้อหญ้า โอ้ย แต่ว่าแพงเนี่ยค่ะ ซื้อหญ้ารถหนึ่งเนี่ยค่ะ ตั้งว่าหลายบาท ตั้งว่า 300-400 เด้ค่ะ รถหนึ่งเอามาให้งัว งัวมันกินได้แค่มื้อเดียวนะคะ อู้ อันนั้นคือเว้าซื่อๆ ซะเด้อค่ะ ซื้อหัวอาหารดีกว่า เอาฟางให้กินแล้วก็เพิ่มในส่วนของหัวอาหารยามแลงสิดีกว่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าสิไปเอาฮอดเงิน 400 ไปซื้อหญ้าให้งัวกิน ไปซื้อหัวอาหารจักถุงหนึ่งค่ะ แล้วก็ เอามาให้เสริมมันช่วงเย็น คือโบเคยไปเบิ่งฟาร์มงัวขุนบางฟาร์มเด้อค่ะ เขาเลี้ยงนี่คือ เขาบ่ให้งัวกินหญ้าสดเลย เขาจะให้งัวกินแต่ฟาง เขาให้งัวกินฟางข้าวเบิดมื้อ และก็จะเสริมอาหารข้นเนาะค่ะ อาจจะเป็นหัวอาหารกับฝุ่นข้าวโพดจั่งซี้ค่ะ หรือว่ากับพวกกากมันหมักอีหยังที่มันต้นทุนต่ำๆ เขาให้งัวกินแค่นั้นอีหลีค่ะ คอกบางคอกที่ยืนโรงเลี้ยง กรรมพันธุ์งัวเขาดี สายพันธุ์งัวเขาดี กล้ามเนื้อเขาสูงๆ เนี่ยค่ะ เขาก็แทบจะบ่ให้กินหญ้าสดคือกันค่ะ ไปเบิ่งหลายคอก เพิ่นเฮ็ดได้ก็ถือว่าเก่ง แต่ว่าจั่งเฮาคือเกษตรกรรายย่อยเลี้ยง พ่อแม่พี่น้องเฮาเลี้ยง ส่วนใหญ่ก็เน้นเอาหญ้าแม่นบ่ค่ะ คือซื้อฟางข้าวเนี่ย จริงๆ ต้นทุนก็แพงเด้พ่อแม่พี่น้อง ฟางข้าวก้อนหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาอัดในช่วงที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำใหม่เนี่ย สิอยู่ก้อนละประมาณ 25 บาท ถ้าเพิ่นขนมาให้นำจั่งซี้ค่ะ เพิ่นสิคิดก้อนละ 30 บาท ถ้าเฮาอัดอยู่นาเฮามันใกล้ สี่ก้อน 100 หรือว่าก้อนละ 25 บาท ต้นทุนค่าฟางข้าวกะมื้อละก้อน มื้อละ 25 บาท ปาไปแล้วแม่นบ่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนบ่ได้อัดไว้ แล้วช่วงขังคอกแบบเนี้ยค่ะ หาหญ้าให้งัวบ่ไหว ไปซื้อฟางข้าวในช่วงแบบเนี้ยค่ะ บอกเลยค่ะ บางพื้นที่ก้อนละ 60 บาท ถ้าเป็นแถวนี้สิอยู่ประมาณก้อนละ 40 บาทเนาะค่ะ ละแวกเดียวกัน สิอยู่ประมาณก้อนละ 40 บาท แต่ว่าคอกนี่บ่เคยมีปัญหาในเรื่องของการอัดฟางข้าวเลยค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวนี่เฮาหาหญ้า เฮาบ่ได้หาหญ้าได้เบิดมื้อ เฮาหาหญ้าได้นิดเดียวหนึ่งค่ะ บางมื้อเกี่ยวหญ้าเจ้าของ บางมื้อก็คือเอานำกันแทเจ้าของ หรือบางมื้อคือปล่อยงัวเสร็จ งัวได้กินนำท่งหลาย ตอนแลงเสริมให้เขาแค่อาหารข้น บ่ซั้นก็ฟางแค่นั้นเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามการเลี้ยงงัวของคอกนี่ สิบอกทุกคลิปเลยค่ะว่าหญ้าเฮาสิบ่หลาย คือจั่งคอกอื่น หญ้าก็สิมีประมาณนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็สิเน้นเป็นฟางข้าว แต่ว่าจั่งฟางข้าวจั่งที่บอกล่ะค่ะ คือมันก็จะมีต้นทุน มันก็จะมีต้นทุนในการอัดฟางข้าวแหน่ ถ้าให้กินทุกมื้อ ในช่วงที่ฟางข้าวแพง ก้อนละเป็น 40 บาทจั่งซี้ค่ะ เดือนหนึ่งก็ปาไปแล้ว 1,200 อันนี้คือเฉพาะต้นทุนค่าฟางข้าวให้งัว มันก็จะแพงไปอีกเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คอก แล้วแต่การบริหารจัดการ แล้วแต่การเลี้ยงของแต่ละคอก ว่าเพิ่นสะดวกแบบใด เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะ เขาเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริม เป็นเงินเก็บ เป็นเงินก้อน เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพหลักที่เน้นขายทำกำไรแต่ละเดือนเนาะค่ะ คือจั่งคอกยายเพิ่นเนี่ยค่ะ เคยถามเพิ่นเด้ค่ะว่าเลี้ยงสามตัวนี่เจ้าได้หยังแต่ละปี ลาวก็ว่าลาวบ่ได้ล่ะค่ะ เว้นซะแต่ว่างัวมันเลี้ยงแล้วได้ลูก ขายลูกแล้วค่อยสิได้เงินเนาะค่ะ พู้น มันหลายค่ะ ยายเนี่ยค่ะ คุณแม่เนี่ย <laughs> โบเนี่ยเป็นข้าราชการครู พี่สาวโบก็เป็นข้าราชการครูเด้อค่ะ แต่ว่าแฮ่งมักเลี้ยงงัวเนี่ยมักหลายค่ะ ช่วงที่งัวเป็นลัมปีสกินน่ะ เฮาเคยขอแล้วเด้อค่ะว่า ถ้าบ่ไหวก็คือให้เซาเลี้ยงก่อนจั่งซี้นะคะ ก็คือมัก เพิ่นว่าเพิ่นเสียดายคอกงัว เสียดายคอกเฟียง เพราะว่าเฮาค่อนข้างที่จะเฮ็ดไว้มาตรฐาน เฮ็ดไว้ดีค่ะ นี่ คอกเฮาข้างเทิงก็เป็นโครงเหล็ก เป็นสันไทยเด้นะคะ ตัวนั้นคือสันไทยเลย นี่พี่น้อง ก็สิมีตรงนี้เป็นสังกะสีอยู่ แต่ข้างในเป็นสันไทย แล้วก็ทั้งเทิงเนี่ย ด้านบนทั้งเบิดเนี่ย เป็นโครงเหล็กทั้งเบิดเลยค่ะ คอกฟางเฮาก็เป็นโครงเหล็กคือกัน คอกฟางเป็นโครงเหล็กก็เป็นสังกะสีคือกันเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเสียดาย ก็เลยให้เพิ่นเลี้ยงนี่ล่ะค่ะ จริงๆ อยากได้สักประมาณสี่แม่ อยากได้แม่สักประมาณสี่แม่เนาะค่ะ แล้วก็เน้นขายทุกปี สิเลี้ยงอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ปีละสี่แม่ สี่แม่ ถ้ามันได้ลูกทุกปีก็สิขายลูกมันทุกปีค่ะ หรือว่าซั่นแม่พันธุ์ตัวใดในบรรดาสี่แม่เฮาเนี่ยมันมีปัญหาเฮาถึงจะคัดออกนะพี่น้อง แล้วก็ราคาก็สิอยู่ประมาณนี้ เป็นงัวเฟรมกลาง เฟรมน้อยหลาย ออกลูกโตน้อยหลายก็ขายบ่ได้กำไร ถ้างัวเฟรมใหญ่มันเลี้ยงยากค่ะ เลี้ยงยากแฮง ออกลูกก็ยากค่ะ เอาก็ยาก ฉีดยงฉีดยาจับจั่งซี้ค่ะ มันยาก งัวใหญ่มันแฮงหลาย แล้วเจ้าของคือเลี้ยงกับแม่เพิ่นสองคน จริงๆ อยากได้อีกสักแม่หนึ่งมาไว้เบิ่งไว้อยู่เนาะค่ะ ก็เปแต่ว่าเจ้าของบ่กล้าไปสนาม ก็หาเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้น้าเพิ่นเอามาให้ หรือว่าเบิ่งยูทูบ เบิ่งฟาร์มใดที่เพิ่นแบบรับประกันดีๆ แน่จั่งซี้ค่ะ ก็กะว่าน่าสิไปหามาไว้อีกสักแม่หนึ่ง เอามาไว้สำหรับเป็นแม่พันธุ์ แม่บอกในคอก แล้วก็ให้มันได้จัก ถ้าสมมุติว่ามันหมานจั่งซี้ค่ะ มันได้ลูกให้เฮาปีละโตเนี่ย ก็ขายลูกมัน ก็สิพอได้เงินอยู่จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาซีเรียสว่า โอ้ ขายงัวแล้วต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ บ่แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงน้อย เฮาบ่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพหลัก เฮาบ่ได้กะเลี้ยงว่าเราสิขายเฮ็ดกำไรทุกเดือนทุกเดือนขนาดนั้น บ่แม่นเนาะค่ะ คือเลี้ยงงัวมันก็สิอาศัยระยะเวลาแหน่ คือจั่งบางคนเพิ่นบอกว่า 3 ปีแรกคนเลี้ยงงัว 3 ปีหลังงัวค่อยสิเลี้ยงคน ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็คือว่าหลังจาก 3 ปีไปแล้วอะ งัวมันค่อยสิมีแต่งัวลูกคอกจั่งซี้ค่ะ ขายก็ค่อยสิได้ทุนได้กำไรหมุนเวียนกันไปจั่งซี้ แต่ว่าอันนี้เฮาเลี้ยงน้อย เฮาบ่ได้เลี้ยงหลายแบบเป็นโรง เป็นฟาร์มคือเพิ่น ในส่วนของกำไรเนี่ยมันไปคิดเปรียบเทียบเพิ่นบ่ได้ แต่ว่าอันนี้ก็อาศัยว่าลาวเฮ็ดหลายอย่างเด้ค่ะแม่ ช่วงหน้าไร่หน้านาก็เฮ็ดข้าวแม่นบ่ค่ะ เฮ็ดข้าวแล้วก็ปลูกผัก ปลูกแตงกวา ปลูก บักถั่ว ปลูกแตงไทยจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นได้มาท่งเพิ่นทุกมื้อ ก็บ่เมื่อย เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่บางมื้อก็เมื่อยอยู่ เห็นเมื่อยคือเก่าล่ะค่ะ บางมื้อไปก็ได้ต้มน้ำร้อนแช่เท้า ได้นวดหลังนวดขาให้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นมักก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปเนาะค่ะ เฮาก็ซอยได้เท่าที่เฮาซอยได้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เกษตรกรท่านใดเนาะค่ะ ที่เพิ่งเข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัว สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ